กิน You are what you eat <laughs> เปรี้ยวเลียนแบบเขาค่ะ เปรี้ยวตอนที่เปรี้ยวเป็นก็เลยเฮ็ดให้ล้มป่วยพี่น้อง ทุกขลาภนะไหมค่ะซื้อบ้านปุ๊บป่วยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แต่บ่บอก
พี่น้องจ้า อันผลไม้เปรี้ยวดกหลายจนว่ากิ่งหักนี่ค่ะ เห็นบ่ หัก หักทุกมื้อทุกมื้อเบิ่งดูล่ะจ้ะ ต้นเดียวพี่น้องจ้า ดกคักดกแน่ กองอวกหยวกอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องจ้าอ่อนซ้อนหลายเต็มอยู่ อันเขาดกเพราะว่าเปรี้ยวเอา ปุ๋ยขี้งัวใส่อะค่ะ มองพุ่นน่ะ พี่น้อง อ่อนซ้อนบ่จ้ะ ดกคักดกแน่ ดก โอ้ดกมาก ดกมากเลยจ้ะ ว้าว ดกคักโอ้ยพี่น้องจ๋าเปรี้ยวอ่อนซ้อนเปรี้ยวบ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้ว พี่น้องเบิ่งดูเปรี้ยวเก็บได้ประมาณเกือบเต็มกล่องแล้วค่ะ ยังมีอีกตั้งหลายเห็นบ่ค่ะ เยอะมากค่ะปีนี้ เบิ่งดูป่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
จ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาเจอกับเปียวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ เปียวก็ออกไป เฮ็ดสวนผักอันตาดายหญ้าเก็บอิหยังไปละค่ะตอนนี้ก็ประมาณ 10:30แล้วเนาะค่ะเนาะ เปียวก็บ่ทันได้กินอาหารเช้าค่ะพี่น้องก็เริ่มเป็นวิงๆแน่ก็อยากหาน้อยกินนะคะฮู้บ่คะว่ามื้อนี้เปียวสิกินหยังเปียวก็กินสมูทตี้ค่ะอยากกินเพื่อสุขภาพนี่พระเอกของเรื่องนี้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม หมากบิยอนแบเปียวเก็บมาจากอันสวนเมื่อวานนะคะมีต้นเดียวแต่ว่าหมากดกดกค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ดกคักดกแน่เปียวใส่ปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องจ้านี่แหละค่ะหมดสวนผักมีอย่างเดียวที่ว่าทั้งดกทั้งงามทั้งสวยนี่แหละค่ะมาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องจ้าเปียวก็สิใส่ซองแข็งไว้ถ้าปั้นกินนะคะมันบ่แซ่บหรอกค่ะมันออกหวานๆสมๆแต่ว่า บางต้นเปรี้ยวปลูกไว้อีกต้นนึงค่ะ แต่ว่าต้นนั้นทางหวานอันมาจากต้นเดียวกันค่ะแต่ว่าอยู่น้ำดิน เปรี้ยวทดสอบดินที่ซื้อมาปลูกกับดินที่เขาปลูกลงดินเองผลไม้รสชาติต่างกันพี่น้องจ้าดินกับน้ำมีความแตกต่างกันกับผลไม้อีหลี อีหลีไม่ได้โม้นะคะเว้าหลายเว้าหลายก็สิหลายความหลายอย่างเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าเปรี้ยวเฮ็ดอีหยังแน่ เปรี้ยวก็อันเอาอันโปรตีน shake นะคะอันนี้เป็นมังสวิรัติโปรตีน shake ค่ะ ที่เฮ็ดมาจากธัญพืชนะคะถั่วนะคะ แต่ว่ารสชาติเขาจะออกหวานแน่นะคะ เปรี้ยวก็เอามาผสมกับ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ โปรตีนเวย์ อันนี้ก็จะเป็นข้าวตอกแตกค่ะ <laughs> อัน havregryn ค่ะ มันหมดแล้วมันเหลืออยู่ซ้ำนี่ค่ะข้าวตอกแตกบ้านเฮาแล้วเนาะอ่อนมันง่ายๆ แล้วก็อันนี่แหละค่ะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ผลไม้นี่คือตระกูลเบอร์รี่มันสิส้มแน่ค่ะ แต่มันให้คุณค่าทางอาหารหลายก็มีพวกสตรอเบอรี่แล้วก็ tranbär แล้วก็ โอ้ยหลากหลายค่ะ Hallon บลูเบอร์รี่อีหยังกันในนี่แหละค่ะไปก็รวมกันไปแล้วก็เอาบักแครอทใส่น้ำสิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เปรี้ยวก็จะ เนี่ยค่ะ ราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็ น้ำข้าวค่ะเปรี้ยวใส่น้ำข้าวนะคะมื้อนี้เพราะว่า เขาบ่ค่อยเข้มข้นนะคะเปรี้ยวกิน ถั่วหลายๆเลยเปรี้ยวรู้สึกเหนียวคอนะคะแล้วเขาเป็นหวัดแล้วมันแห้งเหนียวแห้งเก่าแล้วก็เปรี้ยวก็ใส่ผลไม้นี่ค่ะ แล้วเปรี้ยวก็จะปั้นรวมกันนะคะ ทุกคน พี่น้องคงจะสงสัยมันบ่คะว่าเปรี้ยว ใส่โปรตีนเวย์จักซ้อนเปรี้ยวใส่ซ้อนเดียวค่ะเมื่อวานเปรี้ยวกินหลายแล้วเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะมีซ้อนตวงให้อยู่ในถุงนะคะ โปรตีนเวย์ ใส่ซ้อนเดียวค่ะเพราะว่าเขาหวานเปรี้ยวบ่ค่อยมากินหวาน นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เปรี้ยวก็ใส่เข้าไปข้าวตอกแตกบ้านเฮานี่แหละว่าไปเลยมันม่วนให้หัวไปเนาะจ้าเนาะเครียดหลายแล้วอย่าเครียดหลายถอนแล้วก็ใส่ไปเพราะให้มันอยู่ท้องค่ะ หากินไปบำรุงเจ้าของนะคะ ไม่มีใครดูแลเราได้ดีไปกว่าตัวเรานะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ใจสุขภาพก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ เปรี้ยวเนี่ยบ่ค่อยดูแลเจ้าของ ดูแลอยู่ค่ะ แต่ก็ คือว่าล่ะแล้วไปเอาน้ำนมเขาเทลงไปเลยนั่นแหละค่ะจวกไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ใช้ขาตั้งกล้องแบบไม่เห็นหัวตัวเองเลยนะคะทำไมเป็นเช่นนั้น <laughs> สักครู่นะคะ <laughs> เอ้าบัดนี้ สวัสดีค่ะ เห็นหัวเปรี้ยวแล้วบัดนี้ นั่นแหละค่ะ เปรี้ยวเปลี่ยนขาตั้งกล้องไม่บางหันขาตั้งกล้องอันเปรี้ยวใส่ขาตั้งกล้องอันเดียวกันที่เปรี้ยวไปเฮ็ดสวนนะคะ เปรี้ยวขี้ข้านเอาอันไม่นี่ค่ะ เห็นพอพี่น้องค่ะ คุณกินอะไร คุณก็จะได้ผลพลอยได้แบบนั้นกับร่างกายของคุณ อันนี้เด้อค่ะพระเปรียวแปลจากภาษาอังกฤษ you are what you eat <laughs> เปรียวเลียนแบบเขาค่ะ เปรี้ยวตอนที่เปรี้ยวเป็นวัยรุ่นพี่น้องจ้าเปรี้ยวก็กินตามที่เปรี้ยวอยากกินนั่นแหละค่ะแต่เปรี้ยวก็บ่ได้คำนึงว่า จะครบบ่สินะคะจนเปรี้ยวมาป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ คือโรคขาดสารอาหารนะพี่น้องว่าง่ายๆซะให้เข้าใจ ก็เลยเฮ็ดให้อยู่ต่างประเทศพี่น้องหากินก็หากินยากลำบากบ่ได้คือเมืองไทยได้ค่ะเด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะเปรี้ยวก็เล่น ต้องมาฟื้นฟูสุขภาพตัวเองใหม่พี่น้องคะผมกะโลนแตกหักเล็บนี่คือกันพี่น้องคะแตก เพราะอีหยัง แดดวิตามินดีก็บ่ค่อยได้อยู่เมืองนอกเนี่ยก็สิมีอากาศดีช่วงหน้าร้อนพี่น้องบ่กี่เดือนลางอาทิตย์จ้ะพี่น้องฝนตกหมดอาทิตย์ลางอาทิตย์ก็หนาวเนี่ยอาทิตย์นี้พี่น้องคะ เปรี้ยวก็หยุดวันศุกร์หยุดซื่อๆพี่น้องหยุดซื่อๆนี่ล่ะอยากพักพ่อใหญ่ว่าเอ้าเจ้าคือบ่ทำงาน สิทำงานจังใดก็ยังว่าอยากหยุดพักพี่น้องบ่ได้หยุดพักนำเขาจักเทียประท้วงพี่น้องขอให้หยุดจักมื้อซะ เว้าก็เว้าซะนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวก็เลยสิมาเฮ็ดสมูทตี้ปั่นกินพี่น้องดูแลสุขภาพ นั่นล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดให้เจ้าของกินเฮ็ดแบบใดดูแลเจ้าของแบบใดกินแบบใดผลพลอยได้กับร่างกายของเฮาก็เป็นแนวนั้นอันนี้เว้าถึงตัวเองนะคะบ่ได้เว้าพาดพิงถึงผู้อื่นเพราะว่าตัวเองบ่ดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มแรกแม่นบ่คะเป็นสาวเป็นแซ่เฮ็ดแต่งานเฮ็ดงานหนัก แต่หั้งบ่กินบ่ดูแลสุขภาพพอเจ็บพอป่วยมาก็จังสิมาดูแลฟื้นฟูสุขภาพพี่น้องคะกลัวสิคิดได้ร่างกายกับปาเข้าไปสิ40แล้วพี่น้องตอนนี้ก็สิ40แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดสมูทตี้ก่อนเด้อค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดสมูทตี้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะสีมันออกแหล่ๆแน่เด้ พี่น้อง เป็นหยังไปจังกินสมูทตี้วะติคะ อากาศร้อนแฮงแฮงบ่มันก็บ่แม่นว่าร้อนแฮงดอกแต่ว่า ตั้งแต่เปรี้ยวเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ร่างกายเปรี้ยวมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวรวมกับ เปรี้ยวเป็นอันไว้ท้องไว้เนี่ยไว้เกินน่ะแม่ค่ะ อัน แม่ย่ายังแซวเนาะเอ้าเจ้าคือว่าเป็นไว้ท้องไว้แท้พะนะ แม่ย่าว่าอัน เปรี้ยวแม่ค่ะ สิบ่เป็นไว้จังใดพี่น้องถ้าร่างกายเฮาขาดสารอาหารร่างกายเฮาบ่แข็งแรงนี่ คือสุขภาพเฮามันก็ล้วนได้พี่น้องจ๋าตั้งแต่เป็นโรคอันนี้มา พี่น้องรู้บ่ เปรี้ยวน่ะ ก่อนสิมาซื้อบ้านเปรี้ยวสิบอกเม้ามอยให้พี่น้องฟังเด้อจ้ะ เปรี้ยวกับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ มาพ้อกันใหม่ๆนี่ อันบ่มีเงินเด้คบกันใหม่ๆนี่ก็มาซอยกันทำงานอันสิซื้อบ้านพี่น้องที่แรกสิซื้ออพาร์ตเมนต์ ซื้ออพาร์ตเมนต์ก็ยังบ่ผ่านพี่น้องจ๋าบ่มีเงินโชว์เขาหลาย บัดนี้เนาะพี่น้อง ก็พากันฟ้าวเฮ็ดงานสะสม3 ปี 4 ปีกว่าจะได้ซื้อบ้านหลังนึงพี่น้อง ซื้อบ้านอยู่เมืองนอกมันก็บ่แม่นว่าซื้อง่ายเด้พี่น้องจ๋า เขาก็ต้องเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เงินรายรับเฮาเป็นจังใด ข่อยกับพ่อใหญ่น่ะนะเป็นเจ้าของกิจการทั้งคู่ เงินสิมาจากไสบ่มีเงินรับรอง คือเฮาสองคนเนี่ย เป็นอีหยังที่แบบว่าทำงานถึงสิได้เงินเป็นบริษัทขนาดเล็กอะค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะก็เลยสิมาเว้าเม้ามอยให้ฟัง เดี๋ยวสิมาเล่าให้ไปฟังเป็นตอนดอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็สิเว้าให้ฟังว่า พอต่อสู้กันเฮ็ดงานหลายๆ ก็เลยเฮ็ดให้ล้มป่วยพี่น้อง ทุกขลาภนั่นไหมค่ะซื้อบ้านปุ๊บป่วยเลยค่ะ พี่น้องค่ะ แต่บ่บอกให้ไผฟังเด้ แอบอัก สู้ต่อสู้มาเฮ็ดงานเป็นน้ำแน่ เข้าออกโรงพยาบาลพี่น้องจ้าโอ้ยมันเป็นทุกข์ทรมานค่ะ พี่น้องจ้าแล้วผู้ใดสิอยากป่วยแม่นบ่แล้วก็บ่มีคนซอยเฮ็ดงานเด้บัดนี้ก็สรุปเลยเฮ็ดงานเอง เพราะมันบ่คุ้มค่ามานั่งบวกลบคูณหารแล้ว ถ้ามีพนักงานเฮาก็ต้องมาจ่ายภาษีอีก 75%กุ้มอกกุ้มใจเอาบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะฝืนดิ้นรนพี่น้องจ้าทั้งเป็นหนี้ธนาคาร ทั้งสุขภาพร่างกายข่อยต่อสู้มาหลายบัดพอกำลังสิเริ่มดีขึ้นพี่น้องโรคอันนี้ก็มาโรคอันมายุ่มมาย่วยเนี่ยเอาข่อยเอิ้นโรคมายุ่มมาย่วยซะเพราะมันมายุ่มมาย่วยไปทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ดให้ผู้คนเดือดร้อน พี่น้องจ๋ามันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะการที่เฮาสุขภาพก็ย่ำแย่เฮาต้องมาต่อสู้กับปัญหารอบด้านได้อาชีพข่อยต้องใช้แรงพี่น้องจ๋าสิเอาแรงมาจากไสแม่นบ่คะเว้ามาแล้วก็กลุ้มใจพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ กินซะคนเฮาน่ะมีทุกข์มีปัญหากันรอบด้าน แต่เฮาสิไปเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์เพิ่มเฮ็ดหยังแม่นบ่คะพี่น้องคะเฮาก็ต้องมาเฮ็ดให้ตัวเองมีความสุขข่อยนี่พี่น้อง ทั้งป่วยก็บ่บอกผู้ใด ลูกค้าถามว่าเปรี้ยวมันคือแฮงมันคือแปลกๆจนลูกค้าถามบ่รู้ติว่าฉันป่วยฉันสิเว้าสู่ฟังนั่นล่ะหลังจากนั้น ลูกค้าก็ลิตนได้บัดนี้พี่น้องแต่ข่อยบ่ค่อยบอกไผเด้นอกจากว่าลูกค้าประจำที่มาทุกอาทิตย์ข่อยต้องสารภาพบาปต้องบอกเขาว่าข่อยป่วยเด้อแฮงข่อยก็ลดหย่อนลงแน่พี่น้องคิดเบิ่งเอายกเลิกลูกค้าลูกค้าก็เครียดบัดนี้ ฉันต่อแถวรอคิวมาเป็น2 เดือน ถึงคิวฉัน เธอก็มายกเลิก ยกเลิกฉันเฮ็ดหยังเปรียบว่าเอาจั่งซี้ซะ ภายใน2 ชั่วโมงเนี่ย ฉันไปหาหมอเนี่ยนะ ถ้าฉันมาทันเวลาฉันสิมานวดให้เธอดอกเธอป่วยติเปรี้ยวบอกเออ ฉันไปหาหมอ ฉันแพ้ยา พี่น้องจ้าลูกค้าก็ต่อแถวแถวรอคิวเว้าบุญบาป หาหมอเร็ว บอกหมอขอฟ้าวฟ้าวฉันสิฟ้าวไปเฮ็ดงานต่อ คนอยู่นี่ปกติแล้วถ้าป่วยเขาสิบ่เฮ็ดงานกันพี่น้องข่อยน่ะเกรงใจลูกค้า ลูกค้าจองเวลามาน่ะ2 เดือนพี่น้องข่อยน่ะมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังเพราะว่าอยากให้หมู่เจ้ามีแรงต่อสู้ชีวิตข่อยบ่ได้สวยหรูเด้อพี่น้อง แต่ข่อยมาเล่าประสบการณ์ ข่อยผ่านวิกฤตมาได้จั่งใดพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ข่อยก็อยากบอกให้หมู่เจ้าฟังหมู่เจ้าสิได้มีแรงบันดาลใจ ต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ ข่อยน่ะต่อสู้มาหลายพี่น้องเว้าแล้วก็เว้าหลายเว้าหลายก็เว้ายาวน่ะค่ะพี่น้อง แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะก่อนสิไปสิเว้าสู่ฟังเด้อเสื้อตัวนี้น่ะข่อยลอยเสื้อพ่อใหญ่มาใส่ได้พี่น้องค่ะตะกี้พ่อใหญ่อ้วนข่อยน่ะน้ำหนัก89มาอยู่นำข่อยพี่น้อง <laughs> อ้วนคักใส่เสื้อบ่ได้ก็เป็นเสื้อข่อยหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะทุกวันนี้ข่อยก็ใส่อย่างสบายเลยพี่น้อง <laughs> นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวข่อยไปหากินอันน้ำบำรุงสุขภาพก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปนั่นต้องกดติดตามกดไว้เป็นเพื่อนกับข่อยก่อน ก็สั่นสิบ่เห็นเด้อค่ะ ความเคลื่อนไหวของข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดหยังสิได้มาจอบส่องข่อยว่าข่อยสิเว้าเกี่ยวกับอิหยังต่อไป ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ช่องมาดามกำมะลอ จังใดกะฮักแพงกันเด้อค่ะเด้อกะดูแลสุขภาพทุกคนเด้อค่ะเด้ออย่าปล่อยให้สายเกินไปคือจังโตเปรียวเอง ต้องมานั่งดูแลสุขภาพเจ้าของ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองซะตั้งแต่ตอนนี้เด้อค่ะเด้อถึงว่าอิหยังสิเกิดปัญหารอบด้านกำลังใจเฮาต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องต่อสู้ เฮาจังสิมี จิตใจเฮาเข้มแข็งนะคะพี่น้อง แล้วเฮาจังสิมีพละกำลังไปต่อสู้กับปัญหาเฮาจังสิมีสติปัญญา มันเป็นไปทั่วโลกพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าแต่ประเทศเฮาดอก แต่ประเทศเฮาน่ะออกข่าวให้เห็น ประเทศข่อยเนี่ยเขาห้ามให้ออกข่าว มันถึงบ่เห็น แล้วประเทศข่อยนี่ ก็เจออิหยังหลายแล้วแต่ว่าผู้ใด สิให้เห็นหรือบ่ให้เห็นเท่านั้นเองนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันสู้ค่ะทุกคน สู้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ